แม่ครับแม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกทำอะไรลูกสาวฉันอ่ะ
แม่ไม่เข้าใจผิดแล้วนะ
เข้าใจผิดอะไรเล่านี่หลุดมาจากบ้านพักคนชราหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิแม่ ให้ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่ออติครับ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่หน้าแก่ๆกว่าฉันอีกที่นี่ไม่ใช่บ้านพักคนชราออกไปเลยไอ้โรคจิต
แม่เขาเป็นแฟนหนูแม่จะไล่เขาไปได้ไง
แฟนแกเหรอ
ใช่
ได้ไงอะหน้าแก่กว่าคุณตาแกอีก
แม่ ผมมีของให้แม่ด้วยนะครับ
ว้าย ให้เหรอ เครื่องเพชรชุดใหญ่ขนาดนี้คงแพงมากเลยสินะ ขอบใจนะ
งั้น มุกก็สามารถพาแฟนมุกเข้าบ้านได้
โอ้ยได้แล้วเข้าบ้านได้ตั้งนานแล้วมายืนอยู่ทำไมล่ะให้มันเมื่อยเฮ้ยเข้าบ้านกันเถอะไม่ต้องเกรงใจคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองนะ โอ้ยลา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 
เล่าให้แม่ฟังสิว่าแกกับเขาเนี่ยไปไงมาไงอ่ะ
ก็ไม่ไปไงมาไงหรอกแม่เจอกันพบกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแต่มุกเบื่อมากเลยนะมุกต้องให้ยาเขา3 รอบ ก่อนอาหารหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน
หวังว่า เขาจะเชื่อใจแกนะ เพราะว่าลูกแม่ ยังสาวแล้วก็ยังสวยอยู่ด้วยสิ
เชื่อใจอยู่แล้วแม่แก่ซะขนาดนี้ถ้ามุกพากิ๊กหรือว่าพาผู้ชายเข้าบ้านเนี่ยเขาไม่รู้หรอก บ้านรวยมาก นี่แหละเคล็ดลับที่ทำให้มุกกับเขาเนี่ยคบกันนาน
ถ้างั้นแกก็ต้องอดทนนะแต่ถ้าจะให้ดีแม่ว่า แกต้องแต่งงานกับเขาด้วย เพราะว่าหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยเงินของเขาก็จะกลายมาเป็นเงินของแก
ยากจริงๆที่รัก ที่รัก ที่รักแม่
ฮะ
ที่รักเป็นไรคะ
อุ้ยเป็นอะไรอะคะหมู แกโทรเรียกรถพยาบาลเลยรถพยาบาล11669 169ทำยังไงดีรถพยาบาล169ใช่ไหมวะ1หมูไม่ต้องโทรแล้วแม่คิดออกแล้วมันต้องทำแบบนี้แม่เคยดูในซีรีส์มันต้องทำแบบนี้
แล้วก็จะฟื้นเลย
ทำหน้า ตกใจกัน
ฮะ
ตกใจสิคะ ฉันก็นึกว่าเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ
ตกใจค่ะ
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมมียาดี มีเงินเยอะ ผมเนี่ยอยู่ได้เป็น20 ปีเลยครับ
20 ปีเลย
งั้น ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะเดินไหวใช่ไหม
มุกช่วยนะคะ
ไม่เป็นไรมุก ผมแข็งแรงจะตาย
โอ้ยตายตายตาย จะทิ้ง
ค่ะ
อยู่ยาว20 ปี โอ้ย อกอีแป้นจะแตก ฉันก็นึกว่าจะมาตายคาบ้านฉันละ
โอ้ยแม่ถึงเขาจะเป็นอะไรไปนะมุกก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่า มุกมีคนที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยอยู่แล้ว
พูดงี้หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าการที่มุกคบกับอีตาลุงเนี่ย ก็เพื่องานเพื่อเงินทั้งนั้น ทำงานได้เงินจบ แต่กับผู้ชายคนเนี่ย มุกใช้หัวใจในการนำทางอะ
ไม่ได้ จะมาหวยให้น้ำทองน้ำทางได้ยังไงเราไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะมุกตอนนี้แกเป็นคนรักของคุณตา อ๋อ คุณอติแกเป็นคนรักของคุณอติแกต้องเป็นคนรักที่ดีสิ
แม่แต่ระหว่างเรื่องเงินกับเรื่องหัวใจเนี่ยมุกก็ต้องเลือกเรื่องหัวใจหรือเปล่า
ไม่ต้องมาเลือกเรื่องหัวใจหรอกมันไม่ได้ คุณนติเขาซื้อให้แกทุกอย่างเขาเปย์แกขนาดเนี้ยแกไปเลือกอะไรนะหัวใจนำทงนำทางอะไรเงี้ยไปอยู่กับเขาแล้วเกิดอดๆอยากๆขึ้นมามันจะได้ได้ไงอะแกจะโอเคเหรอแม่ว่าไม่โอเคแม่ไม่โอเคอะโทรศัพท์ไปบอกเลิกเขาเดี๋ยวนี้
ไม่มีทางที่จะบอกเลิกค่ะไม่ยอม
คุยอะไรกันอยู่ครับสาว
คุยเรื่องสอนลูกให้เป็นภรรยาที่ดีของคุณนติค่ะ คุณนติโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ๆพอดีว่า ผมเริ่มหิวแล้วอะครับ มีอะไรให้ผมทานไหม
มีค่ะ เชิญในห้องครัวเลยค่ะมีอาหารอ่อนๆสำหรับผู้สูงอายุด้วย เชิญค่ะ
คุณแม่ครับ สร้อยเส้นเนี้ย ผมซื้อมาแพงมากเลยนะครับ คุณแม่ต้องใส่บ่อยๆนะ
ได้เลยค่ะฉันใส่บ่อยอยู่ละสวยขนาดเนี้ย มุก ทำอะไรอ่ะทำไมไม่สนใจแม่คุณนติเลยอ่ะฮะเล่นโทรศัพท์อยู่ได้มันมีอะไรในโทรศัพท์น่ะ
คุณ ทานข้าวสิครับ
ยังไงมุกขอตัวก่อนนะคะ
เอ้า ยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยอ่ะ
แม่ครับ ผมมีเรื่องจะถาม
ถามเลยค่ะ
แม่คิดว่า ผมจะทำให้มุกมีความสุขได้ไหมครับ
คุณอติ ถามอะไรแบบนั้นล่ะคะ คุณอติซื้อให้มุกได้ทุกอย่าง ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งเครื่องเพชร ทำไมจะไม่มีความสุขล่ะ
ที่แม่พูดมันก็ถูกนะครับ ผมสามารถซื้อทุกอย่างให้มุกได้ แต่ ความโรแมนติก ความหลงใหล ผมซื้อให้มุกไม่ได้นะครับ และอีกอย่างที่สำคัญเลย ผม มีลูกกับมุกไม่ได้แล้วด้วย คุณแม่ได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ย คุณแม่ยังคิดว่าผมจะทำให้ลูกสาวของคุณแม่มีความสุขได้อยู่งั้นเหรอครับ
โอ้ยแม่ว่าไอ้มุกมันก็มีความสุขดีแหละ คิดมากหรอก มุกทำอะไรเนี่ยต้องนาน เดี๋ยวแม่ขอตัวไปดูมุกแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กินก่อนเลยนะคะ กินก่อนเลย มุก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วทำไมไม่กินข้าวสักคำเลยอ่ะ
มุกไม่ค่อยหิวอ่ะแม่ ยังไงมุกไปดูแลคุณอติก่อนนะ
คุณแม่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้ อร่อยมากครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะกลับมาอีกแน่นอน และผมก็เชื่อว่าถ้าผมมาครั้งหน้าเนี่ย ผมต้องมีความสุขมากแน่ๆมุก คุณรู้ไหมครับ ว่าคุณสำคัญกับผมมากแค่ไหน ผมมีคำถาม จะถามคุณหนึ่งคำถามนะ ตอนเนี้ย ผมก็แก่มากแล้ว ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆ แต่ ผมมีเงินในบัญชีเยอะมากเลยนะ แต่งงานกับผมนะครับ
เออ แต่งก็ได้ค่ะ
ไม่ จะไม่มีการแต่งงานอะไรทั้งนั้น
หมายความว่าไงครับแม่
ทำไมแม่พูดแบบนี้เล่า
มุก แม่รู้นะ ว่าแม่ไม่ควรจะคิดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า แม่ก็ไม่สบายใจอ่ะถ้าลูกของแม่จะไม่มีความสุขอ่ะ มุกจะ แต่งกับผู้ชายคนไหนอะไรยังไง ถ้ามุกอยู่ด้วยแล้วมุกไม่มีความสุขเลยอ่ะแม่ก็ไม่โอเคนะต่อให้ผู้ชายคนนั้นมันจะรวยล้นฟ้ามากแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกของแม่อยู่ด้วยแล้วลูกของแม่ไม่มีความสุขลูกของแม่หน้าบึ้งลูกของแม่ไม่ยิ้มลูกของแม่ไม่ยอมกินข้าวอ่ะแม่ก็ไม่โอเคนะแม่ก็ไม่เอาและมุกของแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องทนอยู่กับไอ้ผู้ชายแก่ๆแบบนี้เพราะเงินเด็ดขาดแม่ไม่โอเค
ในที่สุด ก็ยอมรับแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ยอมรับอะไรหรอ
แม่ มุกขอโทษนะ ที่มุกกับพี่อติ แกล้งหลอกแม่อะ จริงๆแล้ว หนูอยากให้แม่เข้าใจนะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับการใช้ชีวิต และหนูก็ดีใจมากด้วยที่ แม่เข้าใจมุกแล้วอะ นี่ พี่อติแฟนมุกเองค่ะ
พี่อติเหรอ ไม่ใช่ลุงอติ เฮ้ย
สวัสดีครับคุณแม่
พี่อติจริงๆด้วย
ผมอติครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
พี่อติหนุ่มมากเลยอะ เฮ้ย มาหลอกแม่ทำไมแม่ตกใจหมดเลยเนี่ย แล้ววันนี้มันมีอะไรเป็นเรื่องจริงมั้งเนี่ย
เรื่องจริงมีสิครับคุณแม่ เรื่องจริงที่ผมอยากจะบอกคุณแม่ก็คือ ผม อยากแต่งงานกับลูกสาวคุณแม่ครับ ผมจะดูแลมุกเป็นอย่างดีครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ไง ว่านายจะดูแลลูกสาวฉันดีจริงๆอ่ะ
แม่ ผมคบกับมุกมา2 ปีแล้วนะครับ
อืม
แม่จำภาพเมื่อ2 ปีก่อนได้ไหม
อืม
ว่าหุ่นมุกอ่ะเป็นยังไง
น้ำหนักฮะเออ
ตอนเนี้ย ผมขุนมาได้ขนาดเนี้ยไม่ต้องเชื่อใจผมนะ
เออใช่แม่ก็เห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้มุกมาไกลมากเลยอ่ะ <laughs> โอ๊ยถ้ามันเป็นขนาดนี้แม่ก็สบายใจแล้วแหละว่ามุกของแม่จะไม่อดอดอยากอยากอ่ะ
แม่อยากให้ผมขุนกว่านี้ไหม
<laughs> อุ้ยไม่ไหวแล้วว่าตีอย่ามากไปกว่านี้เลยมันจะลำบากเอานะ
แม่พอแล้ว